ครับสั่งข้อมูลความสื่อในกับพี่กับน้องที่อยู่ทางบ้านครับ ตอนนี้ยอดคนเมืองจะคนแล้วเฮ้4,000
4,000 โอ
ครับผมพี่น้องฝากแชร์ในเด้อครับ1แชร์เท่ากับ1กำลังใจ
้
แชร์ออกไปละลายเปิดการมองเห็นในพี่น้องได้มามวลมาซื้อน้ำกันนะครับผมเอาช่วงนี้สารต่อผลงานเพลงนะครับผมจากน้องยูกิเพชรประกากรกันแล้วกันครับ
สหายสุราค่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้
ฝั่งพิเศษหน้าเวทีด้วยนะคะ
เฮ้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 
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปานเลิศรสบรันดีน้ำแข็งโซดาเข้าอารมณ์พลันก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโสดาบันแห่งวันเมาเมาเพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนถูกใจนานๆเจออย่าเกรงใจถอยเกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำมาพันดื่มฟันน้ำพรอ้อนลมชมดาวเอื้อมเด็ดบางดวงร่วมราวมาเล่ามาลมสมใจทุกคืนมา อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็เล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาเพราะเราหยิบยืนท่านสุนทรภู่ชิดบุรทัศน์หยัดยืนอย่าขอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัยแดดลมลมแผ่วเรามานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดอกชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ชอนชามจะนำเราไปสู่ข่าวดีรำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็เล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเราหยิบยืนท่านสุนทรภู่ชิดบุรทัศน์หยัดยืนอย่าขอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัยแดดร่มลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสู่ข่าวดีร่ำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา
เอา